โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง เดี๋ยวเข้าไปกดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวกดออกจากหน้านี้ก่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวกดออกเลย โอเคครับ อันนี้ก็พบกับ skin ใหม่สุดน่ารักในกิจกรรมร้านค้าส่วนลด อันนี้เราก็ทำคลิปรีวิว skin ของอลิสไว้ในช่องแล้วนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกัน กล่องกรอบโปรไฟล์วิบวับลุ้นรับกรอบโปรไฟล์สุด rare วิบวิบวับวับในราคาเพียง 9 คูปองเท่านั้นนะ ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว โดยกรอบโปรไฟล์นะครับ ก็มี Valor Pass Season 6 กรอบ Valor Pass Season 7 กรอบ Valor Pass Season 10 และกรอบ Valor Pass Season 12 นะครับ โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2565 นี้เท่านั้น ก็ใครสนใจกรอบ Valor Pass ก็ลองไปสุ่มหากันได้ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมกล่องสุ่มอันนี้ดูว่ามันจะได้กรอบรูปโปรไฟล์ง่ายหรือยากนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย
โอเคครับ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวลองเข้าไปในหน้าร้านค้าแล้วก็ไปดูกิจกรรมกันแล้วกันนะว่าเป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรมสุ่มนี้
As long as I breathe, Kunlun shall not fall.
โอเคครับ อันนี้ก็เป็น skin ของตูเลนนะ เราก็เคยทำคลิปรีวิวในช่องแล้ว ใครสนใจก็ไปดู skin ของตูเลนกันได้นะ โอเคครับ มาที่กล่องกรอบโปรไฟล์วิบวับกันเนาะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูกันเลย โดยถ้าเมื่อกดเข้ามานะครับ จะเป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับกรอบโปรไฟล์ Valor Pass Season 12 Valor Pass Season 10 Valor Pass Season 7 และ Valor Pass Season 6 นะ ก็มีทั้งหมด 4 กรอบโปรไฟล์นี้ไปเลย เรามาดูที่โอกาสการออกกันนะครับ โอกาสการออกของกรอบโปรไฟล์อยู่ที่ 0.40% ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin อยู่ที่ 40% แล้วก็เพชรอยู่ที่ 59.60% โอกาสออกเหมือนแบบไม่อยากให้ออกเลยน้อยมาก น้อยจริงๆ เดี๋ยวต้องมาลองสุ่มดูแล้วกันว่าไม่รู้มันจะออกง่ายหรือออกยาก แต่เราคิดว่าน่าจะออกยากมากนะ ยังไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำเลยอ่ะ โอเคครับ เราเริ่มจากทางด้านซ้ายไป Battle Pass Season 12 นะ อันนี้ Battle Pass Season 6 แล้วก็ต่อมาเป็น Battle Pass Season 7 แล้วก็อันนี้เป็น Battle Pass Season 10 นะ แล้วก็ถ้าลองขยับอย่างนี้เห็นว่ามันสวยมาก เห็นว่ามันจะมีแบบประกายตามเงี้ย มันเท่ มันเท่ ใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้นะ เผื่อได้ และที่เหลือก็เป็นชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป ชิ้นส่วน skin ทั่วไป เพชร10 เม็ด แล้วก็เพชร20 เม็ดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเริ่มจาก จำนวนน้อยๆก่อน เริ่มจากสัก2กล่องแล้วกัน เพื่อเป็นการแบบลองดูว่าเป็นยังไง ว่าจะได้กรอบโปรไฟล์ไหม โอเคครับ เดี๋ยวกดซื้อเลยนะ แล้วเข้าไปดูกัน ชุบ โอเค งั้นเดี๋ยวไปต่อ เปิดในคลังนะ โอเค มาดูกันว่าจะได้ไหม พร้อมแล้วก็เลย นี่ <laughs> โอเคครับ น่าจะอันนี้น่าจะได้ละ ได้ไหม <laughs> โคตรเกลือ เอ้ย เกลือแน่เลยอ่ะ เปิดมาเกลือขนาดนี้ เดี๋ยวดูกัน อันนี้ skin ของคิงแม็ก อันนี้ก็น่าสนใจนะ ใครสนใจก็ไปดูในช่องได้นะ เราก็ทำคลิปรีวิวแล้วมาไว้แล้วเหมือนกัน เท่เท่เท่อยู่ โอเค มาสุ่มต่อไปเป็นที่4กล่อง ปึ๊บ
Ice and snow will cover this land.
เรามาเปิดกันเลย ไหม เดี๋ยวไปเปิดในคลัง ชึบ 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 ได้ไหม ได้ไหม ได้เถอะ <laughs> จะได้ไม่เสียฟรี <laughs> เหลือจริง โอเค ครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะเพิ่มจำนวนขึ้นเป็น6กล่องเลย แล้วดูกันว่าเป็นยังไง ใช่ แล้วมันสามารถซื้อได้สูงสุด 100 กล่อง 900 คูปองนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ 6 กล่องแล้วต่อไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
You have nowhere to run now.
<laughs> ออกเหมือนไม่อยากให้ออกเลยอะ ยากจริงๆเลยนะ โอเค
I harness the frosty winds.
กดเลย เอ้ย โอ้ย มา 1 2 3 ชุบ โอเคนะ มา 6 กล่องสุดท้าย คิดว่าจะได้ไหม ก็อยากให้ได้เหมือนกัน <laughs> เกลือ โอ้ย โคตรเกลือเลยกล่อง เปิดไม่เห็นจะได้เลยอ่ะ เสียดาย เฮ้ย อยากให้ได้จัง โอเค ช่างมัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ มารีวิวสั้นๆให้ดูสำหรับกล่องสุ่ม skin กรอบรูปโปรไฟล์วิบวับ โอ้ยออกโคตรยากเลยอ่ะ เอาจริงนี่ก็อยากได้นะ อยากได้มากแต่ไม่ออกสักที เฮ้ยหมดกำลังใจ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ใช้กันไปกี่คูปองได้กรอบรูปโปรไฟล์ก็คอมเมนต์บอกกันได้ เราก็อยากรู้เหมือนกัน โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mello Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน พอใช้เพียงเลข Open ID เท่านั้นเนาะ ก็ใครสนใจฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของทั้ง2เพจไว้ใต้คลิปนี้เลย โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย
You have nowhere to run now. Have you been to the roof up here? The view is breathtaking. The curator doesn't take too kindly to noise. Cloud of iridescence! Cloud of iridescence! Chiming chorus! Whistling to the stars! Chiming chorus! Whistling to the stars! Whistling to the stars! Whistling to the stars!
Whistling to the stars!